อ่าพอแล้ว สวัสดีครับ กันเสียงไม่ต้องจ่ายแพงวันนี้ เราจะมาพูดถึงวินากาศจะหลุด พูดถึงการกันเสียงปิดเปิดประตูของข้างข้างบ้าน หรือเสียงที่มันเคาะเสียง มาตามโครงสร้างคนเดินที่ห้องโถงหรืออะไรประมาณนี้ครับผมครับวินากาศจะหลุดอีกแล้วครับ <laughs> อย่างเสียง ที่มันมาจากโครงสร้างอย่างเช่นเสียงเปิดปิดประตูปิดปิดเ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 ปิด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 เปิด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 ปิดปิดปังปุ้งปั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 งทั้งวันอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะแก้ไขยังไงครับอ้อวันนี้เรามาถ่ายทำกันที่ เอ่ออินเลยาคาเฟ่ ราชบุรีอำเภอจอมบึงนะครับ สวยงามครับสวยงามที่นี่บรรยากาศดี อาหารไม่แพงอ่าโฆษณาให้เขาซะหน่อยทีนี้เรามาพูดถึงเสียงพวกนี้บ้างเสียงพวกนี้นะครับมันจะมาทางหนึ่งคือมาทางอากาศเราจะทำผนังกันเสียงกั้นเอาไว้สองก็คือมาตามโครงสร้างต่างๆซึ่งเราจะต้องมาดูแหล่งที่มาของต้นกำเนิดนะครับผมงั้นวันนี้เราจะไปดูเลยครับว่าวิธีทำ กันเสียง ปิดเปิดประตูห้องข้างๆหรือการ ห้องครัวตำครกอะไรของห้องข้างๆโถงทางเดินนั้นเราทำกัน ยังไงครับไปเลย สวัสดีครั้งครับกันเสียงไม่ต้องจ่ายแพงนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการกันเสียงจากการปิดเปิดประตูของห้องข้างๆนะครับบางทีเรานอนอยู่ตอนกลางคืนนะครับข้างห้องก็ปิดประตูปั้งเราก็สะดุ้งตื่นซึ่งพวกนี้เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ ซึ่งในตลาดนี่นะครับแทบจะหรือยังยังไม่มีใครที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เลยนะครับ อย่าหาว่าโม้นะครับ ต้องไดเทคเท่านั้นครับถึงทำได้นะครับทีนี้เสียงพวกปิดเปิดประตูดังๆนะครับมันจะมีความดังอยู่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย เดซิเบลนะครับแล้วก็จะเป็นเสียงต่ำๆเพราะมีการกระแทกประตูเข้ากับวงกบเมื่อเสียงกระแทกประตูเข้าวงกบนั้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเสียงก็จะเดินทางทางอากาศทะลุฝาผนังเรามาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปตามโครงสร้างต่างๆเพราะว่ามันมีการการสั่นคลางอย่างเช่นไปตามเสาตามผนัง แล้วก็แม้กระทั่งคลางไปถึงฝ้าของเรานะครับผม ทีนี้เสียงพวกนี้นะครับเรามาดูแบบจำลองกันเลยนะครับ แบบจำลองนั้นเราจะเห็นว่าอุ๊ยขอโทษ <laughs> อันนี้สมมุติว่าเป็นห้องเราแล้วก็ห้องเขานะครับผมห้องข้างๆนะครับทีนี้เราก็จะต้องมาดูก่อนนะครับว่า ผนังนี่ครับผนังของเราผนังของเขาเนี่ยครับมันอยู่ในระนาบเดียวกันไหมประตูนี่ครับมันชนกันเลยอย่างนี้ไหมหรือว่าประตูมันเป็นคนละข้างกัน หรือว่าผนังของเรานี่ครับอาจจะใหญ่กว่าของเขาลักษณะอย่างนี้หรือผนังของเขานะครับอาจจะใหญ่กว่าผนังของเราประตูมันก็จะอยู่ไม่ตรงกันลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เวลาเสียงมันเกิดเมื่อเปิดปิดประตูปุ๊บเสียงเนี่ยสมมติห้องข้างๆนี่ครับเปิดปิดประตูปั้งเสียงมันก็จะทะลุผนังนะครับเข้ามาหาเราเลยส่วนหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะคลางขึ้นมาตามผนังต่างๆนะครับตามโครงสร้างนะครับแม้กระทั่งสั่นไปตรงเพดานเราเช่นนี้ครับซึ่งบางอย่างนะครับหรือกายภาพแต่ละทางแต่ละอันนะครับเราอาจจะต้องตัดฝ้าออกเล็กน้อยแล้วก็ทำผนังกันปิดไปเลย ดังนั้นนะครับกายภาพของห้องนะครับเราจะแบ่งกันได้เป็นประมาณแปดแบบ ทีนี้เรามาดูเลยนะครับแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่งก็คือ ดังภาพครับผมประตูสองบานนะครับคู่กันกับบ้านข้างๆโดยมีหัวนอนเราอยู่ฝั่งผนังเดียวกัน วิธีทำลักษณะอย่างนี้นะครับจะกันเสียงเข้ามาของปิดเปิดประตูห้องข้างๆนั้น เราก็จะทำได้ลักษณะอย่างนี้ก็คือ หนึ่ง เราจะทำผนังกันเสียงระดับสามอย่างน้อยต้องระดับสามขึ้นไปนะครับเสริมยางดำด้วยนะครับ ก็ทำเป็นรูปตัว L ลักษณะอย่างนี้นี่ครับผมลักษณะอย่างนี้ครับเป็นรูปตัว L ขึ้นมานะครับ ส่วนประตูนั้นเราต้อง modify ประตูหรือเปลี่ยนเป็นประตูกันเสียงการทำ modify ประตูหรือเปลี่ยนเป็นประตูกันเสียงนั้นรบกวนให้เข้าไปดูที่หัวข้อ การกันเสียงที่ประตูครับผมครับส่วนการทำผนังกันเสียงระดับสามขึ้นไปนั้นไปดูที่การทำ กันเสียงเข้าแบบผนังทึบ ซึ่งวิธีนี้นะครับเราจะควรจะต้องทำส่วนที่เหนือฝ้าด้วยเพราะว่าเสียงนั้นมันจะคลางขึ้นมาตามฝ้า ตามโครงสร้างต่างๆนะครับการกันเสียงระดับนี้ก็จะกันได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เดซิเบล ต่อมานะครับ เป็นแบบที่สองแบบที่สองนั่นก็คือ ประตูเรากับประตูเขานะครับอยู่ในระนาบเดียวกันและอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับชนกันลักษณะอย่างนี้แต่ว่าเรานอนนะครับหัวนอนเราหันมาทางขวา ซึ่งการแก้ปัญหานี้ เรากันเสียงเข้าก็คือเราจะทำผนังกันเสียงระดับสามขึ้นไปเสริมยางดำ แต่เราไม่ต้องทำส่วนที่เหนือฝ้าเนื่องจากว่าเรานั้นนอนไกลออกมานะครับไม่ได้อยู่ที่ผนังที่ติดกับเขาเลย ส่วนประตูก็เช่นกันครับเราต้อง modify ประตูหรือเปลี่ยนเป็นประตูกันเสียง ต่อมาเป็นแบบที่สามนะครับแบบที่สามก็คือ ประตูเขากับประตูเรานะครับอยู่กันคนละฝั่งเลย และหัวนอนเรานอนฝั่งที่ชิดกับเขา แบบที่สามนี้ การกันเสียงเข้านะครับ ปิดเปิดประตูนี้เราทำผนังกันเสียงระดับสามขึ้นไป และก็เสริมยางดำ โดยทำเป็นรูปตัว L นะครับผมครอบคลุมฝั่งข้างบนด้วยด้านหน้าประตู อันนี้เราไม่ต้องทำส่วนที่เหนือฝ้าครับเนื่องจากว่าประตูของเขามันห่างของเราเยอะห่างจากหัวนอนเรา ต่อมานะครับเป็นแบบที่สี่นะครับก็คือประตูของห้องข้างๆกับห้องของเรานั้นอยู่กันคนละฝั่งและเราก็หันหัวนอนไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยวิธีนี้ เราก็จะทำผนังกันเสียงระดับสามขึ้นไปเสริมยางดำแต่เราไม่ต้องทำส่วนที่เหนือฝ้า เราทำเป็นรูปตัว L นะครับเหมือนในรูปนี้นะครับผมครับ ต่อมาเป็นแบบที่ห้าแบบที่ห้านั้นก็คือห้องเขาใหญ่กว่าห้องเราระนาบผนังเขาอยู่เหนือเรานะครับลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับมีประตูฝั่งนู้นแต่ว่าเรานอนหันหัวมาทางผนังที่ติดกับเขา แบบที่ห้านี้ครับเราก็จะแก้ไขด้วยการ ทำผนังกันเสียงเข้าระดับสามขึ้นไป เสริมยางดำและต้องทำส่วนที่อยู่เหนือฝ้าด้วย เราจะทำเป็นรูปยาวไปเลยนะครับผมครับทะลุ เลยห้องของเราออกไปเพื่อได้ครอบคลุมเสียงปิดเปิดประตูของเขา ส่วนประตูนั้นเรา modify ประตูหรือเปลี่ยนเป็นประตูกันเสียง อันนี้ก็เข้าไปดูที่หมวดการกันเสียงที่ประตูนะครับส่วนผนังนะครับระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ก็เข้าไปดูที่การทำกันเสียงแบบผนังทึบ แบบที่หก ผนังห้องของเขาใหญ่กว่าห้องของเราเช่นกันนะครับ มีประตูอยู่เหนือประตูของเราแต่ว่าเรานอนหันหัวมาอีกฝั่งหนึ่ง แบบที่หกนี้ เราทำผนังกันเสียง ระดับสามอย่างน้อยระดับสามขึ้นไปเสริมยางดำต้องทำส่วนที่เหนือฝ้าขึ้นไปด้วยนะครับ เราจะทำทะลุผนังออกไปข้างนอกเลย เพื่อกันเสียงของเขาไม่ให้มันคลางเข้ามาส่วนประตูนั้นเราไม่ต้องทำก็ได้ครับเนื่องจาก เรานอนนั้นห่างจากเสียงต้นกำเนิดเสียงเยอะ ต่อมาเป็นแบบที่เจ็ดแบบที่เจ็ดนั้น ห้องของเราใหญ่กว่าห้องของเขาประตูของเขาอยู่กึ่งกลางห้องของเราแล้วเรานอนในหันหัวไปทางประตูของเขาเลย การแก้ไขเราก็จะทำผนังกันเสียงระดับสามอย่างน้อยระดับสามขึ้นไปเสริมยางดำต้องทำส่วนที่อยู่เหนือฝ้าด้วยนะครับเพราะว่าหัวนอนเราเลยพอดีนะครับเราก็จะทำคล่อมไปลักษณะอย่างนี้ให้คล่อมกับผนังหรือประตูของเขาไปด้วย ส่วนมาแบบแบบที่แปดแบบที่แปดก็คล้ายๆกันครับ ก็คือห้องของเราใหญ่กว่าห้องของเขาประตูของเขาอยู่ประมาณกึ่งกลางของห้องของเราแต่ว่าเรานอนนี่หันหัวไปอีกฝั่งหนึ่ง แบบที่แปดนี้ เราก็ทำผนังกันเสียงระดับสามขึ้นไปเช่นกันเสริมยางดำและต้องทำส่วนที่เหนือฝ้าด้วยเนื่องจากเสียงมันยังคลางเข้ามาครับแล้วทำทะลุไปถึงอีกผนังอีกอีกข้างหนึ่งของผนังเลยคือทำเต็มผนังนั่นเองครับเพื่อกันเสียงปิดเปิดประตูเข้ามา ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ การกันเสียง การ กันเสียงแบบผนังทึบระดับการทำการทำประตูให้เข้าไปดูที่หมวดการทำประตูกันเสียง และการทำผนังทึบกันเสียงนะครับ ต้องการดูรายละเอียด สินค้าต่างๆนะครับเข้าไปดูได้ที่ ก็ข้างนี้ ดับเบิลยู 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 ดอท ไดเทค ดอท คอม หรือต้องการติดต่อโทรศัพท์ โทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ห้า สอง หก แปด หก หรือหากต้องการดูภาพผลงานตัวอย่างสินค้ารายละเอียดต่างๆทักเข้าไปได้ที่ ไอ ดี ไลน์ อยู่เลขตัวหนึ่งเลขหก หกตัว ซับเสียงกล้อง
กันเสียงออก
ลดเสียงเข้า
ต้องที่
ได ได
ไดเท
ไดเทค
เทค
ค
ตะโกนดังๆหน่อยนะ